เอาโค้กขวดหนึ่งแล้วก็สปอนเซอร์ โค้กขวดหนึ่งแล้วก็สปอนเซอร์
โอ้สุดยอดมากครับ คุณผู้ชมขาวพามาชม รถไอติมนะครับสามล้อไม่ธรรมดาที่ไหนครับ ใช้สามล้อเป็นรถขายไอติมฮะ ผมมาเจออยู่ที่ อำเภอลำดวนนะครับ ไม่ธรรมดาฮะ เป็นรถ ไอติมนะครับ สามล้อไอติมนะครับ โอ้ อันนี้ทำมานานหรือยังครับเนี่ย
แปดปีแล้วครับ
แปดปีแล้ว วิ่งเฉพาะในตัวจุดตรงนี้ป่ะฮะหรือไปไหนด้วย
ก็ สามอำเภอ
สามอำเภอ ช่วงนี้
ศรีลงค์สังขะและก็ลำดวน
ช่วงนี้โควิดเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ปกติขายดีมากกว่าเดิม
โควิดยังก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรใช่ไหมยังขายได้ปกติ
ไม่ได้ว่าอะไร นี่ขายดีกว่าเดิมอีก
โอ้สุดยอดเลย
อยู่บ้านคนจริง
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้ให้ชมครับ วิทยาไอติมกะทินะวิ่งสามอำเภอ โอ้สุดยอดสุดยอดครับ